ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง นานมาแล้ว หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ติดชายแดนเขมร ในคืนเดือนดับที่เงียบสงัด นายพรานผู้กล้าหาญชื่อว่าสมชาย สมชายตัดสินใจเข้าไปนั่งห้างในป่าลึก เพื่อเฝ้าดูสัตว์ป่าและล่าสัตว์ตามปกติ แต่คืนนี้ไม่เหมือนคืนอื่นๆ เพราะมีข่าวลือเกี่ยวกับสิ่งลึกลับที่ออกมาในคืนเดือนดับ เมื่อสมชายปีนขึ้นไปนั่งห้างบนห้าง เขารู้สึกถึงกับความเงียบที่ผิดปกติ ไม่มีเสียงนกหรือแม้แต่เสียงลมพัดผ่าน นั่งห้างรออยู่ในความมืดมิด จนกระทั่งได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆ เดินเข้ามาใกล้ๆ สมชายมองลงไปเห็นเงาดำใหญ่โตเคลื่อนไหวอยู่ในป่า เขาพยายามเพ่งมองแต่ไม่สามารถเห็นได้ชัดเจน ทันใดนั้นเสียงหัวเราะเยาะเย้ยดังขึ้น ฮ่าฮ่าฮ่า จากทุกทิศทางก้องป่าสนั่นทำให้สมชายรู้สึกหนาวสั่นไปทั้งตัว เขาพยายามตั้งสติและเตรียมปืนไว้ในมือ แต่เงาดำนั้นกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย สมชายเริ่มรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังจ้องมองเขาอยู่จากความมืด เขาตัดสินใจลงจากห้างและเดินกลับไปที่หมู่บ้าน แต่ทุกย่างก้าวที่เขาเดินไปเสียงฝีเท้าหนักๆนั้นก็ตามเขามาติดๆ สมชายรู้สึกความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย เมื่อเงาดำใหญ่โตปรากฏขึ้น คราวนี้เขาเห็นชัดเจนว่าเป็นผีที่มีรูปร่างน่ากลัว สมชายไม่รอช้า เขายกปืนอาคมขึ้น และยิงไปที่ผีทันที ปัง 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 เสียงปืนดังสนั่นไปทั่วป่า แต่ผีกลับหายตัวไปในพริบตา สมชายหายใจหอบด้วยความตื่นเต้น แต่ยังไม่ทันที่เขาจะผ่อนคลาย เสียงคำรามดังขึ้นจากด้านหลัง เขาหันไปเห็นเสือสมิงตัวใหญ่กำลังพุ่งเข้ามาหาเขา สมชายยิงปืนอาคมใส่เสือสมิง ปัง ปัง แต่กระสุนกลับไม่เป็นผล เสือสมิงยังคงพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว สมชายตัดสินใจทิ้งปืน และดึงมีดพกที่ลงอาคมออกมา เขาพุ่งเข้าไปต่อสู้กับเสือสมิงอย่างไม่ย่อท้อ การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด เสือสมิงพยายามใช้กรงเล็บและเขี้ยวของมันโจมตีสมชาย แต่สมชายก็สามารถหลบหลีกและตอบโต้ด้วยมีดอาคมของเขา ในที่สุด สมชายก็สามารถแทงมีดอาคมเข้าไปที่หัวใจของเสือสมิง จึก เสือสมิงคำรามเสียงดังและล้มลงกับพื้น ก่อนที่ร่างของมันจะสลายหายไปในอากาศ สมชายยืนหอบหายใจอยู่พัก ท่ามกลางความเงียบสงัดของป่า เขารู้สึกถึงความเหนื่อยล้า แต่ก็ภูมิใจที่สามารถเอาชนะสิ่งลี้ลับเหล่านี้ได้ เมื่อสมชายกลับถึงหมู่บ้าน เขาเล่าเรื่องการต่อสู้กับผีและเสือสมิงให้ชาวบ้านฟัง และบางคนก็เล่าว่าในคืนเดือนดับนี้ ถ้าใครเข้าไปแล้วจะไม่ได้ออกมาเลยทีเดียว บางคนก็เล่าว่ามีเสือสมิงที่สามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ ออกมาเรียกผู้คนที่นั่งห้างอยู่เป็นประจำ บางทีก็บอกว่ามีช้างตัวใหญ่มหึมา มาชนต้นไม้ที่เขาทำห้างอยู่นั้น ทำให้ห้างของพวกที่เขาไปนั่งห้างนั้นพังทลายลงไป แล้วช้างผีนั่นก็ได้ใช้ตีนเหยียบผู้คนที่เข้าไปในคืนเดือนดับจนตายคากับที่ หลังจากวันนั้นมา สมชายเริ่มถือเคล็ดจะไม่เข้าไปนั่งห้างในคืนเดือนดับอีกเป็นอันขาด เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ต่อกันมานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ